เอาละสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนเลย ก็แอดมินได้เบิกหุ่นตัวใหม่มา ตัวนี้เลย ก็ พอดีแอดมินก็ยังไม่ได้อัพอัพเลเวลหุ่นตัวนี้เลยนะ แล้วก็ยังไม่ได้เล่นเลย ก็เลยเดี๋ยวจะลองเอามาเล่นลองเล่นสักหนึ่งเกมแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพเวลเขาให้เขามีพลังชีวิตให้มากขึ้น แล้วก็ติดตั้งเปลี่ยนเปลี่ยนอาวุธให้เขา เดี๋ยวลองเอามา test ก่อนเลเวลหนึ่ง ก็ไม่รู้ว่าจะยืนได้นานแค่ไหน เดี๋ยวเจอกันในเกมนะครับ ก็เอาลงเป็นตัวแรกเลย เจอสนามใหม่ด้วย ก็ ไป ตัวนี้เขา skill ติดตัวเขานี่เขาจะทิ้งจุดจำไว้ เวลาเราใช้ skill แล้วเราก็วิ่งไล่ยิงเขา แล้วเขาจะวิ่งเร็วขึ้นด้วย อ่านข้อมูลมานิดหน่อย แต่ตอนนี้เขายังวิ่งช้าอยู่เดี๋ยวค่อยไปอัพเวลเขาอีกทีหนึ่ง อันนี้แค่มาลอง test ติดตั้งอาวุธเป็นอาวุธยิงไกล เดี๋ยวค่อยๆหา อาวุธแรงๆให้เขาเนาะ ตอนนี้ทองแอดมินเกือบเกือบหนึ่งพันสี่สี่ร้อยละ เหลืออีกแค่ร้อยกว่าก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะได้เปิด อือหือยิงยิงโอ้โห แรงมาก ยังไม่ได้ใช้ skill อะไรเลยอ่ะ เจอสอง เจอทางเขาสองตัวนี้เรียบร้อยเลย ลุมยิงเราร่วงไปเลย พลังชีวิตเขาน้อยมาก ก็เล่นวิ่งนำเขาไปซะขนาดนั้น เพื่อนร่วมทีมยังไม่ได้มาเลย วิ่งไปตัวเดียวโดดๆ โดนไปสิ ไอตัวไหนมันยิง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ยิงเราเหรอ อือเพื่อนระเบิดไปอีกหนึ่ง เพื่อนเพื่อนจะไม่ได้เดินมาด้านนี้เลย เดี๋ยวเราคอยคุม คอยคุมด้านนี้ไว้ เขาไม่มายึดเสาแบบนี้เราชนะแน่นอน มาแล้วตอนนี้เขาเดินหน้ามาหนึ่งตัว ยิงอะไรของเขาเนี่ย ยิงอะไรของเขา เมื่อกี้ลุมยิงเรา ตัวนี้รักษาตัวเองได้ พอรักษาเสร็จแล้วเราก็เดินหน้าไปต่อ ยิง ยิงใครอ่ะ ยิงไม่เล็งเลยนี่ <laughs> อุ้ยอุ้ยโดนข้างหลัง โดนข้างหลัง หายตัวได้ด้วย อ้าวอ้าวโดนลุมยิง ไม่รอดแล้ว ตอนนี้เขายึดไปได้สามเสา ไปต่อ เราไปต่อ เดี๋ยวเราจะไปชิงเสาคืน <laughs> เอาไปต่อไปต่อ ยังไม่เอาไททันลงนะ เดี๋ยวเอาไอ้ตัวเล็กมาวิ่งก่อน ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ชอบเล่น ไททันเขาออกมาแล้วเรา ไม่น่าจะยึดทันนะ อาจจะแค่ปลดล็อกได้ เพราะเราสู้ไททันเขาไม่ได้อยู่แล้ว ไททันตัวที่บินได้ถ้าติดตั้งอาวุธที่ ยิงระยะไกลได้ก็ถือว่าได้เปรียบ ฝั่งศัตรูเยอะเลยนะ ตอนนี้เรายึดไว้ได้สามเสาสัญญาณถ้าถ้าคุมไว้อยู่ประมาณนี้ก็ ชนะได้ อ่าเจ้าตัวเล็กนี่มาวิ่ง ไปยึดอีกสักหนึ่งเสา โอเคครับโอเคครับเกมนี้ก็ชนะไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวค่อยเปิดแคนนะครับเพราะว่าตอนนี้เหรียญทองใกล้ละเดี๋ยววันนี้เล่นสะสมอีกนิดนึง สำหรับหุ่นใหม่เดี๋ยวผมอัพเวลแล้วเดี๋ยวค่อยมาลอง test ใหม่นะครับ อันนี้แค่ลองยังไม่ได้ยิงเขาเลยตายแล้ว